สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำการทดลองนะครับ โดยการใช้น้ำเกลือนะครับ เพื่อมาทำการกำจัดกลิ่นนะครับ ที่ติดอยู่บนเสื้อนะครับ แล้วก็อยู่ในถุงเท้านะครับ ว่าจะได้ผลหรือไม่นะครับ ซึ่งในการทดลองครั้งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์สเปรย์ระงับกลิ่นกายรีเฟรชนะครับกลิ่นตัวแรงแค่ไหนก็อยู่นะครับด้วยผลิตภัณฑ์รีเฟรชนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ไม่มีน้ำหอมนะครับ ไม่ทิ้งคราบเหลืองนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นติดเสื้อครับ สำหรับการทดลองในวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้น้ำเกลือนะครับ เกิดจากการที่เราเอาเกลือที่เราทำอาหารนี่นะครับ มาละลายน้ำนะครับ ผมซึ่งผมได้ทำการละลายมาแล้วนะครับ ก็ใส่จอกเลยครับ แต่เค็มนะครับ เราก็จะใช้เสื้อที่มีกลิ่นตัวติดอยู่นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใช้ถุงเท้าครับ ซึ่งมีกลิ่นเหม็นแน่นอนครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีเหงื่อเยอะมากนะครับ เวลาที่เราใส่อ่ะเรามาใช้งานนะครับ เราก็เอา เสื้อนะครับ ที่มีกลิ่นตัวนะครับ อันนี้ผมเอาเสื้อทีมงานมานะครับ ก็เขามีกลิ่นติดเสื้อนะครับซักยังไงก็ไม่ออกนะครับ และผมก็วิธีการก็คือเอาน้ำเกลือเรานะครับ เอามาพรมนะครับ ให้เปียก ใส่อย่างนี้ไปเลย ครับผมให้รอบๆจุดที่มีกลิ่นนะครับ หรือถ้าหากว่าเหงื่อเนี่ยออกทั้งตัวนะครับ ก็สามารถเอาน้ำเกลือเนี่ยเอาไปแช่ไปเลยครับ ก็คืออาจจะใช้แบบใส่กะละมังนะครับพูดง่ายๆก็คือเอาไปลงมาทั้งตัวนะครับ แล้วก็ค่อยนำไปซักครับ อ่ะอันนี้เราก็ใส่เข้าไป นะครับ อันนี้มันก็จะได้เฉพาะหน้านะครับ การใส่ก็ต้องเอาให้แบบกว้างๆหน่อยนะครับ เป็นบริเวณกว้างนิดนึงนะครับ เพื่อให้สามารถ ที่จะกำจัดกลิ่นได้หมดนะครับ พอทำด้านหน้าแล้วครับ แล้วก็ไปทำด้านหลังครับ เพราะโดยปกติส่วนมากแล้วทำด้านหน้าปุ๊บด้านหลังมันไม่ทะลุไงครับ เราก็ต้องทำด้านหลังด้วย ให้แบบเขาแบบเปียกไปเลย เปียกชุ่มไปเลยนะครับ อย่างนี้ไปเลยนะครับ ใส่อย่างนี้ไปเลย ครับ ใส่ไปให้เราให้เห็นนะครับ ว่าเปียกชัดเจนเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่ะเสร็จครับ ผมมาพักตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วคราวนี้ผมก็ทำถุงเท้าเหมือนกัน เพราะว่าปกติเวลาไปทำงานเนี่ย เราต้องใส่เสื้อ แล้วก็ถุงเท้าเนี่ยก็ต้องใส่อยู่แล้วครับ เพราะว่าเราบางทีเราใส่รองเท้าเป็นรองเท้าแบบหุ้มส้นนะครับ เท้าคาชูเงี้ย อ่ะ อันนี้ใส่ไปเลยครับ อ่ะ อันนี้ผมขอไม่เกรงใจใส่นี้เลยครับ จบเลย ชุบไปเลยนะครับ ง่าย เรียบร้อยครับ แล้วก็ปิดครับ อย่างนี้ โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ถึงขั้นตอนเอาไปซักแล้วครับ เดี๋ยวผลเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ว่าหลังจากที่ใช้น้ำเกลือชุบไปแล้วนะครับกลิ่นจะหายหรือไม่นะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเอา เสื้อนะครับที่มีกลิ่นตัวนะครับ และผมได้ทำการใส่สารกำจัดกลิ่นตัวนะครับ ลงไปเรียบร้อยแล้วลงมาซักครับ เราก็ <coughs> ทั่วไปนะครับ เอาผงซักฟอกขึ้นมา ที่เราซักนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ใส่ช่องธรรมดาครับ หรือบางคนจะเป็นเป็นแฟบเหลวก็แล้วแต่นะครับใส่เรียบร้อยครับเสร็จ เปิดเครื่องครับ แล้วก็ทำการปั่นครับตามปกติเลยนะครับ หลังจากซักแล้วนะครับ เราก็นำเสื้อผ้าไปตากแดดกันนะครับ ถึงเวลาเราต้องดมกลิ่นกันแล้วครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากดมนะครับ ก็ ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ จนแห้งแล้ว อืม จากที่เคยมีกลิ่นทุกวันน่ะ ติดเสื้อเวลารีดอ่ะ ไม่มีเลยเนี่ย แล้วก็ไม่มีกลิ่นค้างบนเสื้อเลยคนที่ดูคลิปผมนะครับ แล้วไม่อยากมาคอยแก้ปัญหานะครับ เรื่องกลิ่นติดเสื้อนะครับ ไม่ว่าเป็นถุงเท้านะครับ หรือว่าเสื้อที่เราสวมใส่ที่เรารักนะครับ ผมผมแนะนำเลยครับผลิตภัณฑ์รีเฟรชครับช่วยแก้ปัญหานะครับ ไม่ให้มีปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นติดที่เสื้อนะครับ หลังจากที่เราซักแล้วก็ยังติดอยู่นะครับ เพียงใช้สเปรย์รีเฟรชนะครับ ท่านก็ไม่ต้องมาคอยแก้ปัญหาแบบนี้ต่อไปครับ